สวัสดีค่ะพี่ทราย
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ วันที่เรามาส่งมอบรถให้กับพี่ทรายนะคะ เป็นรถ MG5 รุ่น X นะคะ สีเทาที่พี่ทรายจองเอาไว้นะคะ แล้วก็ได้รับรถวันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าการบริการของเราในศูนย์ของอยุธยาแกรนด์ MG เป็นยังไงบ้างคะ ที่เราได้ทำการดูแลพี่ทรายอะค่ะ
ก็ตั้งแต่นะคะที่พี่เข้ามาในศูนย์นะคะ MG ก็เจอน้องมดนะคะ
ค่ะ
ให้การบริการพี่ก็คือว่าดีมากนะคะ
อืม
ก็คือพี่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่อง MG เนี่ยน้องมดก็คือสามารถอธิบายรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
ให้คำตอบพี่ได้ชัดเจน แล้วก็ในส่วนการที่เราจะจองรถการทำสัญญาค่ะ ก็คือให้การบริการที่รวดเร็ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง MG นะคะก็คือพี่ชอบรูปโฉม ก็คือมันมีความสวยงาม
อืม
แต่ถามว่า
ค่ะ
speed หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ก็ไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วหรืออะไรพี่ว่ามันโอเคสำหรับพี่แล้วก็อีกอย่างเงินเม็ดเงินที่เราเสียไปตรงเนี้ยมันก็โอเค
ค่ะ ค่านะคะ
ค่ะคุ้มค่า
ได้ค่ะ ถ้ายังไงโอกาสหน้านะคะ ถ้าพี่ทรายมองหารถอีกสักคันหนึ่ง ขอให้โมได้มีโอกาสได้รับใช้อีกครั้งนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ สนใจรถ MG นะคะ ให้ติดต่อหมดนะคะ คิดถึงรถ คิดถึงมดค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย